อ่ะโอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตเว็บ hoursoftbank นะครับ แล้วก็ จะมาแนะนะครับในส่วนของเพื่อนๆนะครับที่ อยากจะได้รับ โบนัสนะครับ อยากจะรับโบนัสกับเว็บนี้นะครับ ก็มีอยู่หลายช่องทางนะครับที่ให้เรา รับโบนัสนะครับหนึ่งช่องทางนะครับหนึ่งช่องทางสามารถขอรับได้ หนึ่งวันต่อหนึ่งช่องทางนะครับหนึ่งวัน ก็สามารถรับได้หนึ่งช่องทางเท่านั้นนะครับ ซึ่งที่จริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นของวันที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นของเมื่อวานนะเพื่อนๆโบนัสของเมื่อวานนะครับที่ผมได้รับมานะครับ ที่จริงผมจะได้ รับโบนัสนะครับอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ดอลลาร์นะครับสำหรับการทำคลิปวิดีโอนะครับ แต่ว่าเมื่อวานผมได้ทำการขอไป ลองขอไปสามรายการนะเพื่อนๆลองขอไปสามรายการนะครับเขาก็ให้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์นะครับในส่วนของ Twitter นะครับ <coughs> ในส่วนของ Twitter นะครับ สำหรับโบนัสของเมื่อวานนะครับ ก็ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับผมก็จะทำคลิปนะครับแล้วก็ขอรับโบนัสจากการทำคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่า จะได้มากกว่านะครับจะได้มากกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีช่องทางนะครับ ที่มีช่องทางสำหรับการรับโบนัสนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นอ่า Twitter นะครับ ใครที่มี Twitter นะครับก็โพสต์ไปนะครับอย่างเมื่อวานผมเอาอ่า ลิงก์ที่โพสต์ไปใน Twitter นะครับไปขอรับนะครับแล้วก็เอาของ Facebook นะครับเขาก็จ่ายมาของ อ่า Twitter นะครับซึ่งเราสามารถเรา รับได้ช่องทางเดียวนะครับช่องทางเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครมีช่องทางไหนก็ ให้ ไปขอรับกับเขาได้นะครับอย่าง Twitter นะครับเราโพสต์ไปนะเพื่อนๆเราโพสต์ไปเสร็จแล้วเราก็มาแชร์นะครับเราก็มาคัดลอกลิงก์นะครับคัดลอกลิงก์ที่เราโพสต์นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ ไปส่งเขาใน เมนู support นะครับหรือว่าใคร หรือว่าใครมีเป็น Facebook นะครับใครมีเป็น Facebook นะครับก็ ใครมีกลุ่ม Facebook นะครับก็โพสต์ไปในกลุ่ม Facebook นะครับก็ไปเราก็เขียนรายละเอียดตามที่ เราโพสต์นะครับในกลุ่มนะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ มานำลิงก์นะครับนี่นะมาคัดลอกลิงก์ที่โพสต์ไปใน Twitter นะครับ ที่โพสต์ไปใน Twitter นะครับ อย่าง Facebook นะครับเราก็คัดลอกไปนะเพื่อนๆคัดลอกลิงก์ไปนะครับ เสร็จแล้วก็กลับไปที่เว็บนะครับ กลับไปที่เว็บนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่เมนู Support ตรงนี้นะเพื่อนๆเมนู Support ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาพิมพ์นะครับ ก็เพื่อนๆก็จะพิมพ์ เพื่อนๆก็พิมพ์คำว่าโบนัส Facebook ก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ พิมพ์พิมพ์คำว่าโบนัส Facebook นะครับ หรือพิมพ์ คำว่าโบนัส Twitter นะครับ หรือพิมพ์คำว่าโบนัส YouTube นะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ นำลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ มาวางนะเพื่อนๆนี่นะ ก็จะเป็นลิงก์ของ Facebook นะครับ ที่เราโพสต์ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาวางนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดส่งไปนะครับ แล้วก็ รออทางเว็บนะครับ ทางเว็บเขา อนุมัติเงินโบนัสมาให้เรานะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสนะครับ จากทางเว็บเหมือนผมนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้เองนะครับ ผมก็จะทำคลิปนะครับ ไว้ส่งไว้ส่งขอรับโบนัสสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ วันที่สองเดือนหก สองพันยี่สิบนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการโบนัสรับโบนัสสามารถรับโบนัสได้ทุกวันนะครับ ได้ทุกวันนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง ขอรับได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วเขาก็จะ อนุมัติให้เรานะครับ ขั้นต่ำก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะเพื่อนๆ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับอ่ะก็โอเคนะครับ ก็ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาทำการอัปเดตการถอนเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะมากดกดไปที่ Withdraw Fund นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกช่องทาง อ่ะก็เดี๋ยว มาบอกในส่วนของ การถอนนะครับ โบนัสนะครับ โบนัสการสมัครนะครับ โบนัสอะไรต่างๆนะครับ เขาก็จะจ่ายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของการถอนนะครับ Bitcoin นะครับ Bitcoin นะครับ Bitcoin Litecoin หรือ Dogecoin ใครลงทุนเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ก็จะการถอนขั้นต่ำนะครับ ก็จะอยู่ที่ สอง ดอลลาร์นะครับ ส่วน Perfect Money กับ Payeer นะครับ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ การถอนขั้นต่ำนะเพื่อนๆนี่นะ การถอนขั้นต่ำนะครับ ก็เขาก็จะระบุให้อยู่นะครับ ส่วนโบนัสนะครับ โบนัสที่เขาให้มานะครับ เราสามารถ ถอนได้เลยนะครับ เพื่อนๆลองเช็คดูนะครับ ในส่วนของโบนัสนะครับ สามารถถอนได้เลยนะครับ ถอน เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ถอนเท่าไหร่ก็ได้ในส่วนของโบนัสนะครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อจะมาทำการ ถอนนะครับ ผมจะถอนไป เป็น payeer นะครับ ผมจะถอนไปเป็น payeer นะครับ ก็มาใส่จำนวนนะครับ ก็มีอยู่จำนวนอยู่ที่ สี่จุดแปดสาม ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆ ก็จะถอนไป แค่ สี่ ดอลลาร์พอนะครับ จะถอนไปแค่ สี่ ดอลลาร์พอนะครับ เสร็จแล้วก็กด ดำเนินการนะครับ กดดำเนินการนะครับ แล้วก็ กด confirm อีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ จ่ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นเลข ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูที่ history นะครับเพื่อนๆ history นะครับ นี่นะ รายการถอนไปนะครับ จ่ายไปแล้วนะครับจำนวน สี่ ดอลลาร์นะครับ อ่ะนี่เลยนะครับ ก็ได้รับ อีเมลมาจาก กระเป๋า payeer เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่า เงินเข้าไปแล้วนะครับ เงินเข้าไปแล้วนะครับ สำหรับ เว็บนี้นะครับ การถอนก็จะ รวดเร็วทันใจเหมือนเดิมนะครับ การถอนก็จะรวดเร็วทันใจเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในกระเป๋า payeer อีกทีนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ เข้ามาแล้วนะครับของวันที่สองนะครับ วันที่สองเดือนหกนะครับสองพันยี่สิบนะครับ ก็ อ่ะมาเข้ากดเข้าไปดูที่รายการนะครับ นี่นะ ได้รับมา สามจุด เก้าหก ดอลลาร์นะครับ ได้รับมาจากเว็บ hoursoftbank นะครับ ก็ เสียค่าธรรมเนียมการถอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ส่วน ส่วนใครนะครับ ใครที่จะลงทุนนะครับ ใครที่จะลงทุนเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ผมแนะนำนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆลงเป็น แผนแรกนะครับ ใน แผนที่สองนะครับ แผนแรกในแผนที่สองนะครับ เพื่อนๆต้องลงทุนนะครับ ใครที่จะลงทุนเหรียญคริปโตนะครับ ผมแนะนำให้ลงทุน สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆจะไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มอ่ะจะไม่ค่อยเห็นกำไรในการ ถอนนะครับ ในการถอนนะครับ สำหรับเหรียญคริปโตนะครับ เพราะว่า พอร์ตที่ได้นะครับ พอร์ตที่ได้ก็ แผนแรกนะครับ ก็จะได้อ่า สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครลงทุน เป็นเหรียญคริปโตนะครับ หนึ่งเลยก็จะมีค่าธรรมเนียมในการฝากนะครับ ก็ผมมีเห็นมีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ที่ลงบิตคอยน์เข้ามานะครับจำนวน หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆ คำนวณดูนะครับ จะเสียค่าธรรมเนียมการฝากนะครับ แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมทางในการถอนนะครับ แล้วก็จะมีค่าแลกเปลี่ยนอีกนะครับ สรุปแล้วนะครับ ถ้าลง หนึ่งร้อย ดอลลาร์จบแผนจะได้อยู่ สี่จุดสี่จุดสาม นะครับ เพื่อนๆ จะโดนหัก ทั้งค่าฝากค่าถอนนะครับ รวมๆแล้วจะเหลือกำไรแค่ หนึ่ง ดอลลาร์กว่าๆเองนะครับสำหรับใครที่ลงเป็นบิตคอยน์นะ ผมก็ไม่ไม่อ่า ไม่ค่อยแนะนำให้ลงทุนสักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ เหรียญคริปโตนะครับ แต่ถ้าใครจะลงทุนนะครับ ก็แนะนำให้ลงเป็นแผนสองเลยนะครับ จะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ กำไรที่สูงขึ้นนะครับ เราก็จะได้มองเห็นกำไรของเรานั่นเองนะครับ ในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับ ส่วนถ้าใครลงทุนเป็น Perfect Money กับ payeer นะครับ เพื่อนๆก็สามารถลงตั้งแต่ขั้นต่ำไปได้เลยนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดลงทุนนะครับ เก้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับ เงินลงทุน Active อยู่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ถอนไปแล้วจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ดอลลาร์นะครับสำหรับ ยอดการถอนนะครับ สำหรับ เว็บนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ มาอัปเดตข้อมูลนะครับ แล้วก็มาแนะนำในส่วนของวิธีการรับโบนัสนะครับ เดี๋ยวก็มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ